นะครับสำหรับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงนะครับอย่างคุณแอนทองประสมนะครับเปิดละเปิดเปิดบ้านหลังใหม่อลังการบรรยากาศน่าอยู่มากๆเลยทีเดียวนะครับแอนทองประสมนะครับเผยภาพบ้านหลังใหม่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วคุณผู้ชมนะครับสวยงามอลังการน่าอยู่มากๆเลยนะครับนางเอกซุปเปอร์สตาร์พ่วงด้วยตำแหน่งผู้จัดละครนะครับและก็เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างคุณแอนทองประสมนะครับที่ไม่ว่าจะทำบทบาทอะไรคุณผู้ชมนะครับก็เป็นที่ถูกอกถูกใจเหล่าบรรดาแฟนละครแล้วก็แฟนคลับเป็นอย่างมากเลยนะครับการันตีในเรื่องของคุณภาพทั้งฝีมือการแสดงและละครที่สนุกครบรสนะครับ
อืม
เรียกว่าหยิบจับอะไรก็เฮงก็ปังไปเลยทีเดียวนะครับล่าสุดเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับครองรักกับแฟนหนุ่มเนี่ยยาวนานถึง ยี่สิบ ปีนะคุณผู้ชมนะสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเธอก็ได้เปิดบ้านหลังใหม่ให้เราได้เห็นบรรยากาศต่างๆภายในบ้านหลังใหม่ของคุณแอนทองประสมนะครับบอกว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
อ่า อื ม
ใหญ่อลังการจริงๆคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่าโอ้โห สมกับเป็นเจ้าหญิงของการบันเทิงจริงๆเนาะ
นี่ นี่บ้านนะมุมถ่ายรูปเยอะมาก
เออ ถ่ายรูปบ้านยังไงให้เป็นเหมือนถ่ายแบบสตูดิโอเออเห็นไหม
เออ คือแคปชั่นจะมีแคปชั่นหนึ่งที่คุณแอนเขาบอกว่าบ้านเนี่ยสร้างมาเสร็จนานละ
อ่า
คนไม่ได้มาอยู่สักทีเป็นนกมาอยู่แทน
เออ
อ๋อ
อันนี้ก็จัดเลยจ้ะเปิดบ้านให้
ถ่าย
เอฟ ซี ได้ดูเลยจ้ะคุณผู้ชมนะ
เออนะ
ก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องราวของความรักทั้งในเรื่องราวของหน้าที่การงานนะครับ
อืม
ในบ้านของคุณแอน
แหม มุมบ้านต่างๆนะ
แม่แอนของเรา
นี่ขนาดยังไม่เข้าไปอยู่นะถ้าเข้าไปอยู่รูปจะเยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ
เนาะ